เอาเรื่องเรื่องเออเอาตึงๆเลยเนี่ยโอ้ยตาข่ายหมาดำเราอย่างสวยเลย
พ่อพ่อ
ฮะ
พอดียายเขามาถามเขาอยากจะล้อมรั้ว
อยากจะล้อมรั้วอยากจะเอาตาข่ายหมาดำของเราเหรอไหนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ นู่นน่ะ
โอ้มามามาโอ้สวัสดีครับนะเป็นไงสนใจตาข่ายไหมครับ
สวัสดีจ้าสนใจตะข่ายมันคือสวยดีแท้อยากให้
เออ
อยากจะได้จะให้ไปล้อมให้จะไปไหม
ไปครับอยู่ไหน
โอ้ยอยู่ไม่ไกลดอก
เอออยู่ที่ไหนครับประมาณจักไร่นะ
ประมาณสิบไร่
สิบไร่โอ้ยนี่แบบนี้
มันแพงไหมเนี่ย
ฮะ
แพงไหม
ราคาไม่แพงดอกนะอันนี้นะ สิบเมตรความยาวสิบเมตรนะได้ลวดเบอร์สิบสามนี่อย่างใหญ่เลยนี่ตาสองนิ้วสูงเมตรยี่สิบแบบนี้นะสูงเมตรยี่สิบนี่เขาทำทำห่างสองเมตรห้าสิบสองเมตรห้าสิบสิบม้วนเนี่ย ไอ้หนึ่งม้วนเนี่ยได้ตั้งสี่ช่องเลยนะสิบเมตรนะ
อืม
ได้ราคาแค่แปดร้อยห้าสิบต่อม้วนเองส่งให้ถึงบ้านเลยนะนี่ <laughs> หลังนี่ส่งให้ถึงบ้านเลยเดี๋ยวอันจะไปวัดไหนเด้ออยู่ไม่ไกลใช่ไหม
อยู่ไม่ไกลดอก
ประมาณจักไร่สิบไร่วันนี้
ประมาณสิบไร่
โอ้สิบไร่เดี๋ยวจะไปวัดไหนเด้อเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปวัดไหนเด้อเดี๋ยวจะมาหาอยู่กันนี่แหละมานัดเจอกันนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปวัดไหนเด้อ สิบไร่เนาะเดี๋ยวลดราคาให้โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า